คลิปนี้จะเป็นการสาธิตการทำไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงนะครับ โดยข้อมูลของเรานั้นเป็นข้อมูลค่าใช้จ่ายนะครับ เริ่มตั้งแต่คอลัมน์ A ซึ่งเป็นลำดับของค่าใช้จ่ายนะครับ คอลัมน์ B เป็นค่าใช้จ่าย คอลัมน์ C เป็น Plan คอลัมน์ D เป็น Actual คอลัมน์ E เป็นผลต่างนะครับ ระหว่าง Plan และ Actual โดยใช้ Plan เป็นตัวตั้งนะครับ และก็หักด้วย Actual จะได้ผล diff ซึ่งเป็นคอลัมน์ E ในคอลัมน์ E นั้นเราจะทำไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงนะครับ โดยมีข้อกำหนดว่า ถ้าคอลัมน์ E มีค่าน้อยกว่าศูนย์แล้ว เราจะให้ไฟแดง ถ้ามันมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย นะครับ จะเป็นไฟเหลือง ถ้ามีค่ามากกว่า ห้าร้อย แล้วให้เป็นไฟเขียวนะครับ วิธีการคือให้คลุม อี สอง จนกระทั่งถึง อี หก นะครับ จากนั้นเข้าเมนู Home แล้วไปที่ Conditional Formatting ครับ เลือก Icon Set แล้วก็เลือกไอคอนที่เป็น Three Traffic Lights นะครับ จากนั้นเราก็จะได้ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง แต่ตัวไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงที่ได้มา มันจะเป็นตามค่าตั้งต้นที่โปรแกรมกำหนดให้ ซึ่งคิดจากเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องการนะครับ เนื่องจากเรามีการกำหนดเอาไว้แล้วว่า ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงจะเกิดจากค่าที่เรากำหนดเอาไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเราจะต้องดัดแปลงนะครับค่าที่โปรแกรมให้มา โดยการเข้าไปยังเมนู Home นะครับ ไปที่ Conditional Formatting นะครับ แล้วก็ไปที่ Manage Rules จากนั้นนะครับให้คลิก Edit Rule ครับ แล้วก็มากำหนดที่ Type นะครับ ให้เป็น Number นะครับกำหนดทั้งสองช่องเลยนะครับ แล้วที่ Value นะครับ ตัวแรกให้เราเลือกเครื่องหมายเป็นมากกว่า ตรง Value ให้เราเปลี่ยนเป็น ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ในเครื่องหมายถัดมาให้เราใช้ค่าเดิมนะครับ ใช้ค่าเดิม แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จากนั้นคลิก Apply คลิกโอเคไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ผลลัพธ์ตามต้องการ นั่นหมายถึงว่า กรณีที่ผล diff มีค่าน้อยกว่าศูนย์ มันจะเป็นไฟแดงนะครับ ถ้ามันมากกว่าศูนย์แต่ไม่มากกว่า ห้าร้อย ก็จะเป็นไฟเหลือง ถ้ามันมีค่ามากกว่า ห้าร้อย เมื่อใดแล้ว ก็จะเป็นไฟเขียวนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการกำหนด Condition Formatting ให้กับข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะสะดวกในการดูข้อมูลนะครับ เนื่องจากการดูแบบสัญลักษณ์นั้นจะช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลที่เราต้องการได้โดยเร็วนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ